คริปพิกเซลเอเจ900วอชัสอีเ100เลือกอันไหนดีคริปพันด้าไม้แบดดิ้ตันเด็กเซลทั้งรุ่นอีเ900และอีเจ100เป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมแต่ก็มีความแตกต่างกันในหลายๆด้านที่จะช่วยให้คุณเลือกได้ตรงกับความต้องการมากที่สุดเอเจ900หนึบนุ่มดูดซับเหงือดีจุดเด่นมีความหนึบสูงซับเหงอได้ดีเยี่ยมทำให้การจับไม้แบดมั่นคงมากขึ้นเหมาะสำหรับผู้ที่มือเงอออกง่ายหรือต้องการความรู้สึกที่หนึบแน่นในการตี ข้อควรพิจารณาบางคนอาจรู้สึกว่ามีความหนึกมากเกินไปอาจทําให้รู้สึกอึดอัดได้ Excel ซลเล์1 0 0นุ่มสบายมือจุดเด่นมีความนุ่มสบายมือเหมาะสําหรับผู้ที่ต้องการความรู้สึกที่นุ่มนวลในการจับ Back, ไม้แบบไม่ระคายเคืองผิวข้อควรพิจารณาอาจไม่เหมาะสําหรับผู้ที่มือเงือออกมากเนื่องจากอาจทําให้กริบลื่นได้ง่ายเลือกอันไหนดีเลือก E900 ถ้าคุณมือเงอออกง่าย ต้องการความรู้สึกที่หนึบแน่นในการตีและต้องการกริดที่ช่วยให้จับไม้ได้มั่นคงเลือกอีกทีหนึ่งร้อยถ้าคุณต้องการความรู้สึกที่นุ่มสบายมือไม่ระคายเคืองผิวและไม่ต้องการความหนึบมากเกินไปข้อเสนอแนะเพิ่มเติมลองใช้ทั้งสองรุ่นหากทำได้ลองซื้อมาใช้ทั้งสองรุ่นเพื่อเปรียบเทียบและเลือกแบบที่ชอบที่สุดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญสอบถามความคิดเห็นจากโค้ดแบดมินตันหรือผู้ที่เคยใช้ทั้งสองรุ่นเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมสรุป การเลือกกริดพันด้าไม้แบดมินตันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลและสไตล์การเล่นเป็นหลักลองพิจารณาความแตกต่างระหว่าง Excel ซลลจและ IG-100 e เพื่อเลือกให้เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด